พี่น้อง มาเจอเห็ดเด้พี่น้องมาเข้าป่าเจ้า บรรยากาศอยู่ในป่าไหมพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆไปพี่น้องไปเบิ่งกัน นี่ครับ โอ้บางดอกเห็ดพี่น้องครับว่า เดี๋ยวครับ อืม อืมดอกเห็ดอีหยังไหนพี่น้องพี่น้องบอก <laughs> เห็ดไข่ไงบอกพี่น้อง พูดล่ะพี่น้องมอง โอ้ย ได้สองอันนี่ สองหมู่สามหมู่นี่ก็พอแล้วพี่น้องพูดล่ะ ล่ะ พูดล่ะพี่น้องอืม โอ้ยแต่ดอกยังไง <laughs> พี่พี่น้องที่กี่ นี่แต่ดอกยังไงดินี่ พี่น้องมึง ดอกนี่ดอกไงพี่น้องเฮ้ย เกาลักปลานี่ไหมพี่น้องมาเกาลักปลานี่ก่อน นี่มาเกาลักไหม นี่เก็บมาเกาลักเลยพี่น้องเดี๋ยว เกาลัก อ๋อปลานี่ไหมพี่น้องนี่ อืม เกาลักปลานี่เหรอ ที่โท อืมพี่น้อง นี่ เจอแบบนี้ก็ป่าแตกดีพี่น้อง เอาดอนนี่ก็พอแล้วพี่น้องเออเผื่อมีแต่ดอกอย่างงี้ป่ะ ครับอุ้ย ในบรรยากาศขนาดพี่น้องเอ้ย ดอกอย่างงี้ป่ะ โอ้คักคัก น้องเอ้ย ครับเก็บเกาลักได้หลายอยู่เด้พี่น้องป่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเดินป่า เจอเห็ด ป่าวูป่าเยอะไงพี่น้องจักอยู่ทางไหนบุ เจ้าพามาได้เห็ดชุดนี้กับบ่พี่น้องมาเจอป่าเห็ดพี่น้องเบิ่ง พากันนั่งเฝ้าเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นี่ พี่ พี่พี่น้องเอ้ย เต็มธงยาง เฮ้ย โอ้ยมึงพี่น้องเอ้ย
หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย
พูดละ นั่งเฝ้ากันเลย
ผู้หนึ่งค้านเอาเพียบอก
โอ้ย ปวดแอวพี่น้องเอ้ย เห็ดหลายหลาย นี่ นี่ พี่น้องนี่ นี่มันนี่เป็นเห็ดชีย้นเดี๋ยวพี่น้องนี่เห็ดขาเลียง โอ้เผื่อพี่น้องปลานี่ไหม เห็ดหลาย ได้ปลาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแกงหนึ่ง แกงบักง่ายเลย
เห็ดแต่ไหนสักอย่างเนี้ย
อือ ในวางกระเป๋าทิ้งเลยพี่น้องเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้คักคักพี่น้องเลย เจอปลาเดี๋ยวปลาแตกแล้ว
เจอป้าสิกลับบ้านยังวะกลับบ้าน
นี่ นี่ครับหมักอยู่น้ำมัน ลูกเกาลักไหม จับแห้งก็ไม่ได้หมักเกาลักมันปัก
ไม่ใช่ใบเขาละ
อือ
เอาไว้แล้ว เก็บบ่ไหวเลยตอนนี้เก็บแล้วแล้วก้มไหล
หนักบักเการักกับข้องกันไหมพี่น้องเลย <laughs> โอ้ ตาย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 
ย้อนถุงมาเกาลักถิ่นทั้งใจบุมาขอป้า
อยู่ใส่เลยเหรอบัดเลยเหรอ
ดีปูสาดอยู่ทางใส่บุญ
ตรงมาเการักข่อยอยู่ใส่เหรอ
เจ้าแล้วเจ้าย้อนทั้งใส่บุถุงเกาลักเจ้า ทั้งหนาไปที่
เตี้ย โอ้ย
พอป้าเห็ด
มึงพี่น้องเมื่อบักเการักป้าเการักลูกต้นนี้มันลูกไงเท่นี่ไหมเมื่อ
เกา แต่ว่าต้นนี้กันใหญ่ๆไอ้
ป้าที่โท
ไปทางนี้ผมจะมาสอบเกาลักนี่
พูดละ พูดละ นี่ลูกเบลอเลย
เก็บเอาเก็บเอา
พอเราละบักเการักอะไรนะหนัก
เรารักนักเมื่อนั้นลากไปเมโทรเกือบบ่ไหวไกลยุยน่ะมือมือแรกได้หลายๆนะยุยถือมาแพงไปให้พวกไอ้แล้ว
พี่น้อง เห็ด เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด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  ดอกไม้กินตามมันน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดน้อยบอกเพื่อนเห็ดมันปู
เห็ดน้อยเห็ดน้อย
เห็ดมันปูบ้าน
เห็ดมันปูบ้านเฮาเนี่ย
อืม เห็ดมันปูเมืองไทย
เอ้ยหมกเอ้ยหมก
หมกอันใส่หมูสามชั้นเด้อไอ้เอ้ย อืมหมกใส่หมูสามชั้นที่ยุ้ยบอกอ่ะนะ
โอ้ พี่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 น้อง
แซ่บเด้อซื้อหมูสามชั้นไปหมกใส่
พี่เอาวางไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาอีจูกับยุร้านนั่น น้องเพิ่นพอไป
วางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อน
ลงไปแล้วเหยียบไปเปียงเนี่ยเก็บน้ำคนแล้วน่ะจนว่าดอกอันมุนเบิด เหยียบเห็ด ยังไงเนาะ
เห็ดหน่อยเห็ดหน่อยเห็ดหน่อยพี่น้องอู้ ป้าที่ตัว
อาจจะเห็นอย่างสุดท้ายแล้ววิดีโอ
งานนี่งานงานเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องงานเข่าพี่น้อง
ยุยเอ้ยยุย ปวดเอว เห็ดเป็นยังมาหลายแถบนี้ ตายตายตายผู้อื่นสิมาอีกก็ได้นอนนี่
งานเข่าพี่น้องงานเข่า
เก็บข่อยสะไว้หลังบ้านพุ่นน่ะม้วนข่อยทันได้เลือกเห็ดอยู่ข่อยสะไว้เต็มอยู่หลังบ้าน
กวางไว้ก่อนกวางไว้
ข่อยเอาผ้าปูที่ ข่อย เออเออเออข่อยเอาผ้าปูที่นอนน่ะไปปูอันที่ว่าข่อยบ่ใส่เอาผ้าปูที่นอนเก่าน่ะข่อยสะไว้หลังบ้านข่อยยังบ่ให้
โอ้ พูดละพูดลองพูดลองหมูปลาดูพูดละ
วาง
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเห็ดมันปูไอเอ้
เห็ดหลาย
ยบอกจะอ่อน
เห็ดหลายพี่น้องเอ้ย
คันเขาเขาปลานี่จะแหลก
พอไปบ้านแล้วเนาะ
เออได้ไปบ้านเราพักผ่อนไปปลานั่นบ่มีจนว่าหนูสิเก็บเอาตัวบักเกาลักแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ก็จะมาเขาปลานี่วันนี้แหม่ขามมาวันนี้แหม่ เมื่อวานว่าสิขามได้ไกลติ๋มบ่กล้าขามยุ้ย ว่าสองคนพี่น้องบ่กล้าขามนะเมื่อวานนะอยู่สองคนนะ
พี่พี่น้อง นี่แต่งามๆพวกเราอุจุอิจิโอ้
ย่านหลงบ่กล้าขามติ๋มเขาขามไปหันเสียงพะนะบอกน้องแต่ว่าบ่ขามว่ะ ไอ้ติ๋มว่ากลับบ้านเถอะพะนะ บ่ขามหรอกพะนะ ก็เลยพากันกลับบ้านเมื่อวานแต่ก็ดอกน้อยๆมันบ่เลย ไอ้ที่เก็บบ่ไหวไว้มื้อนี้ ลงโปรถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลย
พี่น้องพี่น้อง
หายำเห็ดแบบนี้
เอ๊ะ
เขารักกับมิตรในยังไง
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเข้าไป
โอ้ย เบิ่งเบิ่งพุ่นแล้วครับเพิ่นกระเจ้าบ่ปากบ่ติงเลยอักเม็ดกิลี่เลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ยุ้ยบ่อยากบอกจังมอง
ปลาแตกเลยอ่ะพี่น้อง
เอาข่อยบ่ได้เข้าป้าข่อยว่า
พี่น้องว่าไม่หน่อยๆเนี่ยพี่น้อง
นั่งพัก
มันแจมอยู่กับใบไม้พี่น้องเอ้ยตัวน่ะ
ไปนั่งพักขา
พูดล่ะ พูดล่ะโอ้
ข่อยว่า
โห
ว่าข่อยบ่กดข่อยไปบ่กด
อักมิดกีรีเลยผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ย พูดล่ะ พูดล่ะ เบิ่งเก๋แววเรานั่ง นั่งนั่งเอาเลยว่าเอาศาสตร์มานำแล้วพี่น้องงวดลุ้นน่ะ
เขา
เบอร์บุ
โอ้ย้เจ็บบ่ไหวมาเด้อเจ็บหลายครั้งมาเด้อ
ย คัก คักขนาดพี่น้องเอ้ยพูดล่ะโอ้ยเห็ดกับไอ้นั่นเห็ดกับใบไม้คือกันมับเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
เห็ดมันปูกับใบไม้
มึงมึงมึงขย่างกายมานี่
บ่แม่นขี้คน ขี้คนอีกอย่างนึง
เจอคนเอ่อคือคนเอ่อเจอคน
อันนี้มันซักกัน
เตรียมทงปุ๋ยเลยพี่น้อง
พี่น้องแมวเอ้ยบูป้าบูดงเก็บ
บักเกาลักพังดาก
ผู้ใดตาดีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาหาเอาเด้อเจะมันหลายลายพี่น้องเห็ดเลย เอาอีกจากดอนนี่กันพี่น้องเอ้ย
เอาดอนอีกก้อนให้หนูไปญาติดอนน้ำ
พูดล่ะ โอ้พูดล่ะปลา ไม่บ้านฝรั่งเพิ่น นะครับ
บักเกาลัก
สวนบักเกาลักพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นปลาได้อีก
ว่ามันเห็ดบักเกาลักเด้อพี่น้อง
จังว่าเบิดแล้ว มาซูนน้ำปลาแล้วพี่
เป็นหงบานี่ หัวลุกขึ้นวิดตึบแล้ว
มีอยู่ดิ
ไปไปไปเวียนหัวแล้ว นี่เอ๊ะดอกใหญ่อยู่นี่หางมัน
อืม
เอ้ย ลุกขึ้นก็เวียนหัว นะอ้ายมองอ้ายดึงนั่นน่ะดอกนึง
เหยียบมูลเบิดเลยพี่น้องเลย
บานเพอเวอร์อยู่
อยู่กับดินกับใบไม้หาบ่เห็น
คือใบไม้ใช่ไหม
บ้านพุ่นละเบิ่งสองกระเป๋านี่นี่แหละพี่น้องเพิ่นน่ะ กระเป๋าที่สองเพิ่นเด้นี่
กระเป๋าหนึ่งตั้งไว้พุ่นแล้ว
พุ่นล่ะ เอ้ย คักอีหลีเดี๋ยวไปเบิ่งผลสรุปผลรวมแบบที่ออกจากป่าเด้อพี่น้องเด้อ
บักเกาลักกับพ่อบักเกาลัก
เกาลักกันหนักปะเกาลัก
เบิ่งไอซีเหยียบว่านี่ดูนี่ โอ้ย เหยียบเห็ดนะ
เอ๊ะ
บักเกาลักกับบ่สนแล้วบัดนี้
อืมเช้าแล้วเกาลักหนัก
เอาเห็ดดีกว่า
อืม
เอาไปหมกไปเจียงไปนี่เนาะไอ้
เอาเห็ด
เฮ็ดไปเคียงใส่บัก
เอาไปหมกใส่หมูสามชั้นว่าท่านเพิ่นว่า
หมูสามสั้น
โอ้ยได้แส่ตีไว้ว่าท่านเพิ่นพี่น้องเลย
นั่นน่ะเจ้าเหยียบปุ่มบักใหญ่เป็นปุ่มเป็นงวนอยู่พุ่นน่ะ
เพิ่นว่าหมกใส่หมูสามชั้น <laughs> โอ้ถุงมาเกาลักพี่น้องอยู่ในป่าพุ่น
คือมาเกาลักถิ่ม
นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็ดดอกน้อยๆดอกพี่น้องเห็นแซ่บๆเด้เพิ่นว่า เปิดใบไม้ออกมามีแต่เห็ด
มองออกลอกเบิดแล้วเก่งอ่ะ
โอ้ย
มันซุ่มหลาย
มันของพญซีพี่น้อง ประมาณสามกิโลนี่แหละ
เอาบ่ไหวแล้วพี่น้องแล้ว
เบิ่งเปิดใบไม้ขึ้นเบิ่งคุณน่ะ
เทั้งมาเกาลักเทั้งมากันนี่ก็ หนักเติบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้า
บอกว่าให้เจ้าเอารถอันนั้นมาไปไปมามาไอ้ซี่ได้เฮ็ดหลายก็มัว
นะเว้าไปพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดใบไม้ไหมพี่น้องเปิดใบไม้มึงรู้นะ นี่แต่เห็ดพี่น้องเอ้ย
เปิดใบไม้เพิ่นเบิ่งดู
มาสามชีวิตพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มื้อนี้มาสามชีวิต ว่าสิกลับบ้านแล้ว
เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่ง
นี่
บ่ได้เฮ็ด
เบิ่งเปิดใบไม้เบิ่ง
พูดล่ะพูดล่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดล่ะโอ
เบิ่งเบิ่ง
้ยพูดล่ะโอ้ยกินทำนี่แล้วพี่น้องบ่ได้เห็ดบ่มีเห็ดอันนั้นน้ำเพิ่นดอกเห็ดผึ้งหวานบ่มีปลาเนี่ยพี่น้องมีแต่เห็ดอันนี้
มันกู
มันนี่รอรถไฟจะกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดพอแล้ว <laughs> ได้เห็ดเกาลักก็พอแล้วพี่น้องทางรถไฟอีกห้านาที นั่งรถไฟเข้าปารีสแล้วบัดนี้พี่น้อง ครับสถานีรถไฟ ก็ได้อยู่เด้พี่น้องเด้อครับ ได้เห็ดได้มาเกาลัก ชมบรรยากาศ พี่น้องไปแล้วคนหัวเปียกบอลยอดพี่น้องขมวนปลาฝนตก <laughs> บรรยากาศดีแหละครับ ออกมา นอกปารีสหลายกิโลอยู่พี่น้องเลย ขึ้นฟ้าขึ้นฝนเมื่อซ้อนฝนตกหัวเปียกเบิด ไปครับจะไปพ่อกันอีกเที่ยนึงกลับบ้านเนี่ยพี่น้อง
โลละสามสิบวันนี้มันได้ตั้งว่าสามโลคนเดียวเนี่ย
มันกำลังเคลียร์เห็ดเพิ่นอยู่
สามโลก็เกือบร้อยแล้วเนี่ยเห็นว่าสามโลก็เกือบร้อยยูโรแล้ว
เห็ดมันจะดอกงามๆเด้คน ชมบรรยากาศ
พูนพูนพูนบรรยากาศ
งามๆอยู่ในรถไหมพ่อพี่น้อง
รถไฟสายนี้มันไหน
เบอร์เบอร์รถไปไหนจ้ะ
เอาหันเอาหันละเอาหันละเดี๋ยวเฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆนะครับไปเก็บมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อกับพักกันมาแจก <laughs> นี่ล่ะ ว่าเรื่องหมกเราไม่เรื่องอย่างเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับหนึ่งออกมาแล้วพี่น้องหมกเราไม่มึง สิไม่หอดข้าวต้มผัดพร้อมไปเลยพี่น้องเดี๋ยวข้าวต้ม นี่ครับหนึ่งออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเถอะมึง นี่ถาดที่สอง นี่ครับอีกอ่ะเต็มหม้ออ้ายะอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูเครื่องแน่นๆพี่น้องเลยพุ่น มาเด้อพี่น้องเด้อ คักอีหลี นี่ก็ต้มแซ่บ นี่ต้มแซ่บเต็มหม้ออยู่พี่น้องเอ้ยกินหมาหอดกินต้มแซ่บเลยเอ้ยหิวข้าวแห้งไหล นี่ หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มได้เลยพี่น้องนี่ข้าวต้ม ยายแล้วก็หมกคือหัวเก็บใบตองอีกเรียแล้วโอ้ยพูดต้องมีหมอนวดขั้นคอกันอีกวะ <laughs> นะครับ โดยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย